กินอยู่ข้างเรือนี่แหละ กินไปทำงาน ดูมือดิ
สะอาดเชียว
โอ้เราใช้ช้อนเนาะ อร่อยปะ ใส่ให้ด้วยดิพริกอ่ะเอา ระวังโดนแม่ พอ นี่อย่ายกสูงเดี๋ยวโดนแม่ นี่แทนที่จะให้แม่เขามานั่งดูเลยเขานั่ง
ยกสูงๆไว้ให้แม่
ฮะ
แม่ไม่นั่ง
แม่เขาไม่นั่ง
อร่อยเปล่าล่ะ กินได้มั้ง วันนั้นที่กินก็ไม่ได้ปรุงก็กินได้ คนเขาไม่มีกินยิ่งกว่าเราอีกกินไปเถอะ แค่น้ำปลาไม่มีกินเค็มนักมันบ่ดีจะเป็นโรคไต
มันจะอ้วน
ฮะ
บวมน้ำ
<laughs> เหรอ เอาเปล่าไก่อ่ะเอาไปดิ ยกเลยเอา ยกไปเลย เอามาใกล้
ไม่ถึงไม่กินไก่อ่ะ
แล้วก็เอานี่มาไง <laughs> ไปเลยไปเลย แม่ไม่กิน
เขากำลังลดน้ำหนักอยู่
มันอิ่มแล้วมัน กินน้ำแข็งใส่ไปเยอะ
เอ้ยนี่ก็กินด้วยเหรอ
กินไปเถอะ ฮะ
ไม่ได้กิน
กินน้ำแข็งใส่ไปเยอะ
ใครเขากินน้ำแข็งใส่
ชิมดูเฉย เดี๋ยวถ้ามันกินให้หมดแล้วมันเสียดาย
เขาข้าวมาข้างเราเหรอ
เปล่าเขาเข้าข้างหลังเรา
บรรยากาศ
ไก่
เวลาออกจะได้องออกไปง่ายๆไง
เขามีผักบุ้งนะแต่เขาไม่ยอมใส่ให้เรา
ฮะ กินอะไร
ใส่ เนี่ย
กินนี้นะ
ไม่ใส่ผักบุ้ง มีไปเรื่อย
ฟาดฟาด ดูแล้ว
อร่อย
นะ
อร่อย อร่อย อร่อย
อืม อืม ไม่อยากกินรอกิน เข้าเรือป่ะ
เข้า อยู่ในลูกยาง
หัว
ดูดิ
โอ้ยอร่อยว่ะ อร่อย ชื่นใจ
มาแล้ว
ชั่วโมงเร่งรีบ
เหลือ ตอนนตั้งนานไม่เบา
ถึงปะ
ถึง แรงด้วย วิ่งตรงเนี้ยสะเทือนไปถึงสะพานนู้นเลยอะ ถัดไปอีกอะ คลื่น
จริงเหรอ
อืมดูลองดูดิ
เนี่ยถ้าไอออกจากสะพานเนี่ยโดน
อะ
สะพานสูงเนี่ย มันสูงมากไม่ไหวเรือมุดสะพานอันตราย
อุ๊ยดูสีพริกอะ
มันเทียบไม่ได้ไงลูกมันเทียบถ้าอย่างนี้ไหมมันต้องมีไม้ค้อแบบเนี้ย ไม้ลงสะพานใช่แบบนี้ถ้าไปเงินน่ะเรือมุดเนี่ย
ต้องมีไม้กั้นอะ เด็กตกน้ำมันขึ้นไม่ได้หรอกตาย คนโดดลงมาช่วยก็เกาะไม่ได้หรอก
มันก็ทำอย่างใหญ่เลยนี่
นี่ มีไปเล่นน้ำกันปะ
มาไม่ได้นะ
จะไปนี่หรือไป
ตกปลา
นะ
นี่แหละ
ไปนี่หรือไปนู่นถ้าไปนู่นก็ได้ถ่ายรูป
ไปไหน
ที่พ่อบอกจะพาไปแล้ว
หางำ
ไม่ไปหรอกหาดนางรำ
อยากไปอะไม่ได้ไปนานแล้ว
ตอนแรกบอกว่าอยากไปนู่น
เอารถไปวิ่ง
โอ้
ทำไมเขาไม่ขับ เขาไปวิ่งมันเขาไม่ขับเหรอ เขาไปวิ่ง
กินยานะ
ไม่ได้ไปนาน
พ่อเหรอ
ที่โดนหรอก
ไอ้นี่ฮะไม่ลืมแล้วก็ได้ไปแล้ว
โอ้ ออกไปยังไปลองไม้ก่อนเลย
แม่ได้ไปเจอพี่นุ่นเมาแล้วมันก็เหนื่อยเนี่ย
น่าสงสาร น่าสงสาร
เราไม่ได้ไปสองคน เดี๋ยวมันน้ำค้าง
ไปให้เหยื่อปลา
กินไปวันเดียวก็เมาแล้ว แล้วไม่ใกล้ๆ นั่นมันจะเซ็งยิ่งกว่า เล่นน้ำหนึ่ง
อยากเล่นน้ำ เมื่อวานนี้ก็เล่น เมื่อวานคือ
เออออกทุกวันนี่พูดได้
ออกเรือแต่ไม่ได้เล่นน้ำ
ต้องใส่เสื้อแขนยาวขายาวเล่น
ดำกว่าเดิมอีก แล้วเก็บเข้าไปหมักข้างในยิ่งร้อนอบอ้าว หมักผิว
พรุ่งนี้อยากไปดำน้ำ ไม่เอาหน้าดำลอยขึ้นเหมือนเดิม ก็ว่ายน้ำไม่เป็น
เดี๋ยวนู่นอ่ะ เพราะว่า ทั้งหมดชุดเนี่ยเดี๋ยวมันถ้ามัน ช่วงวันธรรมดาที่เราว่าง
ไปเล่นน้ำ
ไปเฝ้าอยู่นู่น หลังช่วง ปลาอยู่นี่มันก็มีแต่ว่าเพราะว่าต้องลากเอา มันได้
มันไม่ค่อยดุนะ
เวียนเอาอะปลาไม่ใช่ปลามันน้อยตัวไง
มันยังเข้าไม่เต็มที่
เวียนเอา
เฮ้ย แต่พ่อมีรถพ่อพาเรามาเที่ยวอย่างเดียว
เที่ยวไหน
พ่อยังไม่ได้พาไปยังไม่เคยพาไปหาดน้ำใสเลย
ไป ยังไม่ได้ไปหาน้ำใสจะไปหานางรำแล้ว
พ่อยังไม่เคยเอารถไป
ไปแล้ว หาน้ำใสเนี่ยเหรอ
ยัง
เอ้ยไม่ใช่หาดน้ำใส
หานางรำมาไปแล้ว
หานางรำไปแล้วตอนนี้ย่ามา
เออ พี่พาพี่ยุทธไปนู่นน่ะ
อ๋อหนูยังไม่ได้ไปหนูไปโรงเรียน
เออนั่นนู่นไปโรงเรียน
ที่นู่นไปไหนวะ นู่นไปเรียนนะ
ใช่
พรุ่งนี้เดี๋ยวพ่อพาไปเอารถไปวิ่ง
อยู่นู่นฝรั่งเยอะ เขามากับแฟน
อืมไหนบ้าง
เหงื่อไปกับพ่อแม่
ไม่ค่อยมีคนหรอมั้ง
ทำไมจะไม่มีหาดน้ำใสเต็มเลย
มี
เหรอ มาแล้วไง
มาแล้วเมื่อวานดูจาก
เขาปล่อยไว้
ตรงเนี้ย
ว่างคนเพียบ
ฝรั่งเต็มไปหมดเลย
ตอนนั้นน่ะ ที่หนูขอพ่อไปกับเพื่อนน่ะ ตะโกนคุยกันยังไม่มีใครได้ยินเลย <laughs> ตะโกนคุยกันอ่ะ ไม่มีใครได้ยินเสียงเลย
ไม่กะเดี๋ยวพ่อไปพักผ่อนพวกหนูก็เล่นไปถ่ายรูปไป
อยากไปถ่ายรูป
เอาไปถูไป
พ่ออย่างมากพ่อก็ไปได้สักคลิปหนึ่ง
ไปนอน
พักผ่อนถ่ายรูป
ขอมันเดียงเลย ไปเรามีรถแล้วเรา กลับมาอาบน้ำกันก็ได้เนาะเปียกแล้วเรานั่งหลังรถได้
เขาเห็น แต่ทำแต่งานไง ไม่ว่า ทำแต่งานเพราะว่าไม่เห็นไปเที่ยวไหนแต่ไหน
ไปแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเฉย
อุ๊ย ขิงเหรอ
พูดไปก่อนไม่ได้ไปหรอก
เอ้ยเออซดน้ำอยู่เลย เปียก
หมดละ กินไม่ค่อยได้
นอนหลับปุ๋ย
กินแล้วก็ได้ทำงานต่อ กินเนาะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันลงคอ
ชีวิตคนทำเรือก็แบบนี้แหละ
หนักกว่าพ่อกินอีก
อิ่มแล้วอ่ะ
ยกสดเลย
พริกเผ็ด
ฮะ
ดูดีแดงใจไว
นี่แหละ
แตกด้วยนะ
ชีวิตคนทำเรือก็แบบนี้แหละ ง่ายๆ
ไข้เป็นไข้แล้วไข้ โคตรหิวเลย <laughs> อยากกินทุกอย่างเลยอะ
พอกินแล้วกินไม่ได้อะ
โอ้ยคิดถึง